กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะฮะกลับมาพบรอบหนึ่งนะครับผมมังกี้ชาแนลนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะใน อี พี สองนะเอาชีวิตรอด อันนี้ผมก็เล่นนอกรอบมานะฮะนี่ไงฮะเนี่ย เมื่อกี้ผมเผลอไปขุดอันนี้มา แล้วก็เก็บของแป๊บ อ้าว มันจะแหลกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาคที่ทำให้เครื่องผมแหลก ภาคที่สองก็ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะฮะ นะผมก็ขยายอันนี้ออกมานะฮะอันนี้คือไม้ ที่ผมตัดมาได้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็ได้ปะ เดี๋ยว เพราะว่าเนี่ยวันนี้ผมไปขุดแร่บุกถ้ำอย่างวันนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปหนึ่ง เอออาหารล่ะ ไปแค่นี้ก็ได้ เออ หนึ่ง สองเดี๋ยวจอด พอดีเลย สี่สิบแปด จัดไปช่วยๆไฟกระพริบ ผมไม่ได้เปิดเสียงเลย ถ้าคุณผู้ชมไม่ไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยนะฮะ เอาเสียงแบบนี้แม่งเลย เอ้ยหมู น้องหมูไปไหนนะพี่น้องหมู เอาเอา เดี๋ยวผมไปเผาก่อนนะฮะ เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว กวนกวน เออเสียงซอมบี้ เงียบกันเงียบกัน เดี๋ยวผมขอคุยตรงนี้ทำเป็นทางขึ้นกันนะฮะ แท็บหนึ่ง เออ โอ้ชิบหาย พอดีเลย ผมลงมาดูมานะฮะว่ามันมีฐานก็ ไม่มีเว้ยเฮ้ย ว่าผมมาขึ้นทางที่ผมสร้างไว้ดีกว่า ช่วงนี้เน็ตบ้านผมไม่ดีนะฮะ อาจจะลงคลิปช้าหน่อย เดี๋ยวผมเตรียมของลงถ้ำกันนะฮะ เออเตียงนอนนี่ผมเอามา ผมเจอแกะสามตัวพอดีแซมสามตัวพอดีผมก็เริ่มมาทำ แล้วก็ผมก็เตรียมของเสร็จแล้วนะฮะ เออมืดพอดี ผมนอนครับ กลัว เออตายตาย โอ้ my god มามันถึงเป็นจังซี่ จังซี่แล้วนะพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ผมว่าผมวางเตียงที่อื่นดีกว่า นะครับผมได้ยินเสียงซอมบี้จากไหนไม่รู้อะ เอ้ยอะไร ทางเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสไปเดอร์ โอ้ยเป็นที่ปั๊มหินได้เลยแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็มาปั๊มแล้วกัน ต้องหลบแสงเหรอ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มหินแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชมครับผมก็เจอแล้วนะฮะ แร่เย้ แต่มันไม่ใช่แร่เหล็กไอ้สัส เป็นถ่านธรรมดา เดี๋ยว แปดเก้า เดี๋ยวผมไปหาถ้ำก่อนนะเอาเอา เพราะว่าผมจะไปหาถ้ำแต่ก็ไม่ได้หา คราวนี้ผมไปหาถ้ำจริงๆนะฮะ ว่าผมหาใกล้ๆบ้านผมดีกว่า กลัวหลงทาง เฮ้ยเจอหมู ผมขอข้าวหมูทำอาหารแป๊บนะ เอ่อ เสียงซอมบี้อยู่ในหัวกูตลอดเลยเนี่ยไอ้สัส ผมทางเพราะว่าผมหลงทางแล้วล่ะ บ้านกูอ๋อบ้านกูไม่นี่ เนี่ยบ้านกู ว่าผมมาใกล้ๆบ้านดีกว่า ผมจะไม่ฆ่าวัวนะฮะ เออผมว่าผมคลิปหน้าผม ผมไอ้อ๋อทำ ฟาร์มข้าวดีกว่า นะว่าที่นี่มันมีหญ้าเยอะนะ หมูจ๋า เดี๋ยว อ่างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สิ่งที่ผมบอกว่า ผมอยาก ไป หาถ้ำ แต่ผมหาไม่เจอ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากไปหาจริงๆ แต่มันหาไม่เจอ ผมก็เลย ขี้เกียจหา ผมก็เลยไม่อยากตามหานะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย กด subscribe บาย